สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ EQ ในช่อง Ikq LeBron FamilyFun นั่นเองนะคะ
สวัสดีครับอิคคิว วันนี้เราจะมาทำอะไรครับน้องอิคคิว
วันนี้นะครับเราจะเอาเซิร์ฟเก่าๆที่พวกเราเล่นกันทุกวันให้กลับมาเหมือนใหม่เลย เฮ้ย เห็นแล้วก็งงใช่ไหมครับทุกคน ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับ Ikq LeBron FamilyFun ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมลืมบอกว่านี่เรามีน้องใหม่นะครับ นี่เซิร์ฟสเก็ตอันใหม่ของป๊าป๊านะครับ นี่อย่างเท่
ได้มาไงครับอันนี้
เนี่ยเอาเท่มากเลย ได้มาก็คือตอนที่ป๊าป๊าเนี่ยบอกแม่ว่า เวลาถ้าเตะกลวยข้าม อ๋อไม่ใช่พูดเตะบอลนะครับ ข้ามตาข่ายเนี่ย แล้วก็ลงเก้าอี้เนี่ยป๊าป๊าจะได้เซิร์ฟครับ และได้จริงๆครับทุกคน
ใช้เท้าเนี่ยเตะลูกวอลเล่ให้เข้าโต๊ะตัวนู้นครับ
เฮ้ยแล้วป๊าเก่งแต่บาสเนี่ยบอลก็เก่ง
นิดหน่อย แต่ว่าเตะเข้ามันง่ายไปเดี๋ยวผมจะเตะโค้งข้ามเน็ตนี้
เฮ้ย
แล้วเข้าเก้าอี้ตัวนั้น
อ๋อ มันได้เหรอ
มันยากไปเปล่า
ใน 3ลูกถ้าผมทำได้เขาให้ skateboard ผม1อันอันใหม่ดู
ไม่มีทางอ่ะ
สามลูกโอเคอ่ะเอาเลย
ยุบ
เดบอน
มันต้องตรงนี้ไง
โอ้โหแล้วบอกเลยดูแต่งซะเต็มเลย
นี่คือเราได้มาปุ๊บเราก็แต่งเลยนะครับนี่
โหเอาซะน่าเล่นเลยครับทุกคนแต่ดูครับทุกคน เล่นได้ไม่กี่วัน เลอะมากนี่
พอปรับแสงถึงจะเห็นครับว่ามันเลอะจริงๆครับนี่ครับ
ใช่ฮะแล้วดูฮะ วันนี้ผมก็เลยมีตัวช่วยนะครับนั่นก็คือสไลม์ที่พวกเราเล่นกันอยู่ทุกวันนั่นเองคนแถมเป็นสไลม์แบบเดียวกันด้วยนะครับนี่เลยนี่คือสไลม์ของผมนะครับแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งครับนี่ยางลบนะครับทุกคน
อ๋อเพราะว่าเราเขียนผิดใช่ไหม
ใช่ฮะเราก็เลยต้องไปลบเดี๋ยวเอาไปให้เลบอนเฮ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวเราจะลองให้น้องไอคิวเนี่ยทำความสะอาดจากฝั่งนี้ฝั่งเดียวก่อนแล้วมาดูความแตกต่างโอเค
ใช่ โอเคฮะเอายางลบมาถูถูตรงที่เลอะนะครับนี่ ถูไปเลยครับนี่ หรือว่าเราจะใช้สไลม์รูดก็ได้นะครับผมจะใช้ยางลบให้ดูก่อนหนึ่ง
ก็คืออันสีขาวเนี่ยมันค่อนข้างจะต้องบอกว่ามันทำให้มันขาวเนี่ยยากนะครับเพราะว่าจริงๆตอนเราทำสีดำเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันหายหรือยังแต่แค่มันดูใหม่ขึ้นใช่ไหมแต่สีขาวมันก็จะเห็นชัดนิดนึงว่าถึงจะเช็ดแล้วอาจจะไม่ได้ผลมากจนแบบขาวจั๊วะเหมือนใหม่นะครับ
ใช่ ใช่
คิวรอสไลม์
นะแค่นี้ก็เริ่มต่างกันแล้วเดี๋ยวลองสไลม์ดูฮะนี่
โอเคครับ นี่เพิ่งซื้อมาใหม่เลยครับ
จ้ะ นี่ฮะทุกคนเราแกะเสร็จแล้วเราก็เปิดมันเลยอุ้ยเอาซะอยากเล่นเลย
เฮ้ยทำความสะอาดก่อน
เอาละ
เห็นสไลม์ไม่ได้จะเล่นอย่างเดียว
โอ้ทุกคนดูสีงามมากครับสีสะท้อนแสงเลยมา
ออกกิ้งอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่กิ้งไปแล้วข้างเดียวกัน นี่ให้ทุกคนเห็นทีละข้างนะคะว่าเป็นไงอุ้ยแต่นี้แบบ
เฮ้ย
เห็นได้ชัดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
โห
ขาวเลยครับคิว
โหขาวจั๊วครับ
ไม่จัวเท่าไหร่หรอกแหมคุณก็เวอร์เกิน
เนี่ยมันเปรียบเทียบกับอีกข้างนึงมันต่างกัน แล้วเราก็เอาสไลม์มาถูๆไว้ตอนแรกผมก็งงว่าเฮ้ยสไลม์เนี่ยนะมันจะดูดได้แต่พอเวลาผมทำสไลม์มันตกพื้นใช่ไหมมันมีฝุ่นใช่ไหมคนแล้วมันก็ดูดอ๋อสไลม์มันดูดสิ่งแบบเล็กๆได้นะครับทุกคนอย่างเช่นฝุ่นเนี่ยไม่น่าเล่นเลยทุกคนนี่อุ้ยแต่ว่ามันดีมากเลยนะครับเพราะมันก็ใช้ต่อได้เนี่ยแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับตรงน็อตนี้มันก็เอาแปะเข้าไปได้เลยนะครับมันก็จะแบบดูดสิ่งเลอะๆข้างในนะครับ
ดู มันดูแตกต่างเลยนะครับเนี่ย
นี่ฮะทุกคนขาวขึ้นเยอะเลยนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวลองดูคร่าวๆก่อน
นี่ฮะก็จะเป็นแบบนี้
ไหนลองตั้งดูสิอ่ะดำแล้วพอเราเช็ดปุ๊บ มันก็ขาวขึ้นนะแต่มันไม่ได้จั๊วขนาดนั้นนะลูกเพราะว่า
ขาวขึ้นนะครับ ใช่
คราบเนี่ยมันจะติดฝังลึกไปหน่อยแต่ว่าเราเห็นได้เลยว่ามันขาวขึ้นจริงๆ
แต่ มันขาวขึ้นมาก
จากคราบดำๆนี้นะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาทำอีกข้างหนึ่งแต่ก่อนจะไปทำปุ๊บเรามาลองดูที่ล้อก่อนไหมครับ
เรามาดูตรงล้อฮะ นี่ฮะเลอะมากเลย
ล้อมันก็จะมีคราบฝุ่นเห็นไหมเวลาอยู่ข้างในแบริ่งอยู่ข้างใน
ใช่ฮะตอนแรกผมใช้แปรงฮะมันก็ออกแค่นิดเดียวนะครับแล้วก็ยังมีฝุ่นบางตรงอยู่นะครับที่มันติดอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองใช้สไลม์กันมั่งมา
โอเคดูสิอย่าเพิ่งนะ
นะตอนแรกเป็นแบบนี้
ตอนแรกนี่เป็นฝุ่นนะอ่ะลองดูสิ
จิ๊บ โอ้ทุกคนครับนี่
โหสองทีมันออกเลยเหรอ
หูสะอาดขึ้นเยอะเลยนะครับ
เฮ้ย เงาเลย
โหเงาเลย
เฮ้ยเงาจริงไหนขอลองหน่อย
เนี่ย
ไหนลองดูจากอันเนี้ยอ่ะให้ดูจากเนี่ยวงล้อข้างในเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นเงาฝุ่นๆเห็นไหมตรงนี้
อ๋อเห็นแล้ว
เดี๋ยวลองดูนะ เฮ้ยมันดูดออกไปจริงๆด้วย
โหมันดูดออกไปเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเหมือนใหม่เลยครับเฮ้ยตรงล้อดูตรงล้อนะ
โห โหอย่างดี ดีขึ้นนะครับอันนี้สไลม์นี่ผมต้องแนะนำเลยนะครับเพราะว่าไอแบบว่าคราบที่มันฝุ่นๆติดอยู่ข้างในเนี่ยดูดเข้าไปนะครับมันก็หายเลยฮะนี่
ใช่โดยที่เราไม่ต้องมาถอดน็อตออกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
แต่ถ้าเวลาเราทำความสะอาดแบบลึกจริงๆเราก็ต้องหมุนออกใช่ไหมครับ
เราต้องถอด ใช่ฮะ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเนี่ยก็คือการทำความสะอาดเซิร์ฟสเก็ตจากเก่าให้เหมือนใหม่ด้วยสไลม์นะครับนี่สำหรับผมนะครับมันก็ดีมากเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราเช็ดตรงกระดาษทรายเนี่ยมันก็ทำให้สะอาดขึ้น แล้วก็เช็ดตรงล้อตรงลูกปืนนะครับเช็ดตรงคราบข้างในเนี่ยนะครับแล้วมันก็สะอาดด้วยนะครับนี่บอกเลยว่าดีมากเลยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากเช็ดเซิร์ฟสเก็ตแบบเร็วๆอย่างนี้ก็ใช้สไลม์กันนะครับบอกเลยว่าดีมากเลยครับเพื่อนๆแล้วถ้าเราเลือกที่จะเล่นเซิร์ฟนะครับเราก็ทำความสะอาดเขาด้วยนะครับนี่ฮะบอกเลยว่าเวลาทำความสะอาดด้วยสไลม์เสร็จแล้วนี่มันก็สวยงามขึ้นเลยนะครับแล้วใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับทุกคนนะทำคลิปต่อๆไปแล้วอย่าลืมกดดีกีว่าคลิปมันใหญ่อิคคิว เลบรอน familyfun สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เช็ดเซิร์ฟอันต่อไปดีกว่านี่เช็ดอันนี้เลย นี่